สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ krujack จะพาเด็กๆ มารู้จักการอ่านออกเสียง พยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มหัดท่องกันเลยดีกว่าค่ะ
กอไก่ ออกเสียง กอ ขอไข่ ออกเสียง ขอ ขอขวด ออกเสียง ขอ คอควาย ออกเสียง คอ คอคน ออกเสียง คอ ฆอระฆัง ออกเสียง คอ งองู ออกเสียง งอ จอจาน ออกเสียง จอ ฉอฉิ่ง ออกเสียง ฉอ ชอช้าง ออกเสียง ชอ ซอโซ่ ออกเสียง ซอ ชอเชอ ออกเสียง ชอ ยอหญิง ออกเสียง ยอ ดอชฎา ออกเสียง ดอ ตอประตัก ออกเสียง ตอ ฐอฐาน ออกเสียง ถอ ทอมณโฑ ออกเสียง ทอ ฒอผู้เฒ่า ออกเสียง ทอ ณอเณร ออกเสียง นอ ดอเด็ก ออกเสียง ดอ ตอเต่า ออกเสียง ตอ ถอถุง ออกเสียง ถอ ทอทหาร ออกเสียง ทอ ธอธง ออกเสียง ทอ นอหนู ออกเสียง นอ บอใบไม้ ออกเสียง บอ ปอปลา ออกเสียง ปอ ผอผึ้ง ออกเสียง ผอ ฝอฝา ออกเสียง ฝอ พอพาน ออกเสียง พอ ฟอฟัน ออกเสียง ฟอ ภอสำเภา ออกเสียง พอ มอม้า ออกเสียง มอ ยอยักษ์ ออกเสียง ยอ รอเรือ ออกเสียง รอ ลอลิง ออกเสียง ลอ วอแหวน ออกเสียง วอ ศอศาลา ออกเสียง สอ ษอฤๅษี ออกเสียง สอ สอเสือ ออกเสียง สอ หอหีบ ออกเสียง หอ ลอจุฬา ออกเสียง ลอ ออ่าง ออกเสียง อ ฮอนกฮูก ออกเสียง ฮอ
ค่ะ วันนี้เด็กๆนะคะก็ได้รู้จักการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัวกันไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย